สวัสดีครับผมนบนะครับช่องสายฝุ่น ชาแนล นะครับผมเมื่อนี้ ให้รถแมคโครมาปรับพื้นที่นานะครับผม จะขุดสระนะครับเฮ็ดเป็นไรนาส่วนผสมนะครับผม แต่รถแมคโครสองคันเลยนะครับผม นะครับก็จะปรับพื้นที่ไหมนะครับผมเป็น สีเฮ็ดเป็น อาจจะเป็นบ่อตกปลาหรือยังไงนะครับหรือว่าที่ ขุดลอก หนองไม้แต่ก็ที่ขุดกว้างนะครับผมเพราะว่าใช้ ใส่ดินไปถมข้างบนนู่นนะครับผมนู่น อันนั้นกำลังขุดสระอยู่นะครับผมได้ประมาณร้อยกว่ารถแล้วครับมองหันครับ มองนี้ก็ประมาณ น่าจะอยู่ประมาณสามร้อยหรือสี่ร้อยรถนะครับ เพราะว่าไปถม ข้างบนนะครับผม ปลาอยู่ในนี่ก็ไหลนะครับผมบ้อนบุบบับบุบบับอยู่นะครับ ตอนแรกว่าที่เอาต้นไม้ตรงนี้ออกเบิดนะครับยายบอกว่าเสียดายนะครับเพราะว่า มันหังก็ที่ได้เก็บผลผลิตนะครับเป็นหน่วยนะครับผม ผักม่วงกำลัง หน่วยน้อยดกอยู่นะครับ ลูกสาวนะครับผมเป็นผู้นับดินนะครับไอ้
เราก็จะเห็นเรียกเป็นจ้า
นี่ครับเป็นผู้ซิกดินนะครับ นั่นก็หลานนะครับผม รอนับเที่ยวรถนะครับผมตอนนี้ยังไม่ได้แล่นนะครับผมกำลังแต่งคู่สระอยู่นะครับ นี่บ่อ บ่อที่สองนะครับผม นะครับบ่อหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ โคขุดอยู่ตรงนู้นนะครับผม เนื้อที่นะรวมกันเบิดเป็นสิบหกไร่นะครับผม ขุดสองสระนะครับ ที่นาก็ติด ถนนดำนะครับผม เอาละครับติดทั้งสองคันแล้ว
คือว่าเป็นตะติดแล้วนะ คือว่าเป็นตะติด
มอลี่เนี่ยเป็น ตัวกลม มันจะเป็นลูกยาง
มูเลนาเคียงตัวทั้งล่างครับใต้ใบพัดปะ
มันก็บ่ให้เครื่องสั่นนะ
มันเห็น เห็นมันส่งไงแต่มาบ้านนี่แล้วส่งมันเป็นตามทางบ้าน อย่างนี้พอดอย่างนี้พอด มันมีสอง
เนื้อที่รวมสิบหกไร่นะครับผมสิบหกไร่ พักเที่ยงครับผมก็เลยเฮ็ดกับข้าวนะครับผม ถามพ่อครัวพ่อครัวให้ยังกินครับผม
รอแร่รอแร่
รอเรียนะครับ
รอแร่เห็นรอแร่
พวงนมครับพวงนม
รอแร่พวงนม
ได้พวงนมนะครับ นี่นะครับ
ยูทูบช่องอะไรก็ยูทูบอ่ะ
สายฝุ่น ชาแนล
ฮะ
ครับ
เสียนบร้อยล้านดิ
สายฝุ่นชาแนล
ใส่ใส่บุญชาแนล
สายฝุ่นสายฝุ่นไม่บอก
ที่ว่าใส่บุญไหมเสียนบร้อยล้านมันได้ไหมเธอต้องเป็นเสียนบร้อยล้านมันได้ไหม
สายฝุ่น
โอ้ย
เอาไอเพชรบอกด้วยจัน
ว่าไม่เห็นแล้ว
แล้วมีเบอร์โทรเราด้วย
บ่ เพราะมัน แม่เราไปถามอยู่เลย
อันเจ้าถามไอเพชรไงเพชรเราจะได้สร้างศูนย์คณะพอดีแล้ว
เมียน
อันนี้เกือบสุดแล้ววะ
อีกเท่าไหร่อีกไร
มันยังอีหลายบ่น่ะเอาขึ้นอีกบ่น่ะ
โอ้รถรถติดเนี่ย โอ้ยมือคืองามแท้ งามเนาะครับ
ขายไข่ปิ้งเหรอ
สวัสดีครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจทำคลิปให้ดูต่อไปนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นปฏิปต่อกันไม่เท่าไหร่นะครับผม ขอบคุณครับ